วิดีโอนี้เป็นวิดีโอปฏิบัติการการทดสอบกำลังแรงต้านทานแรงอัดของไม้ ในแนวตั้งฉากกับเสี้ยนไม้ โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 คือ การเตรียมอุปกรณ์การทดลอง วิธีที่ 2 คือการทดลองครับ เราจะเริ่มจากวิธีที่ 1 คือการเตรียมอุปกรณ์การทดลองครับ
เลขฉากท่าน
อะไรบ้าง
46.5
เย้เอาเพื่อนมาล่อ
แล้วตรงมาถามพวกกูด้วยนะว่าใคร
46.
พอแล้ว 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10 11 13 14 15 16 17
20
19
21 22 23 24
21 23
25
24
26
25
27
26
28
มึงพูดแค่อ่านก็พอเพื่อน
จบไปแล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการการทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้ ในแนวตั้งฉากกับเสี้ยนไม้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เจริญชัยรุธิรุสำหรับห้องปฏิบัติการคอนกรีตครับ ขอบคุณครับ